สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan พ้อกันคุมื้อเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคุมื้อกับแบบสไตล์เอ้ยเด้อจ้าเด้อมาเอ้ยนภามาเอ็ดเตอเอ้ยตุ๊กตาจะพามากินกาแฟค่ะ <laughs> กินกาแฟเนาะค่ะเนาะอุปกรณ์ก็ถ้วยกาแฟ หม้อต้มกาแฟเนาะค่ะ กำลังน่ะปักอันดอกไม้เด้อค่ะเอ้ยก็ได้ เอ็ดม่วนๆตลกๆเนาะค่ะเนาะอันนึมันอันสดชื่นเด้อว่าเนาะปะ อากาศก็ดีอยู่ค่ะมื้อนี้ประมาณแปด แปดองศา แต่ว่ามันยังเป็นตอนเช้าๆอยู่ มันก็เป็นอากาศม่นๆอยู่เด้อค่ะ พี่แดดก็น่ะออกอยู่ แต่ว่าก็ยังบ่เดี๋ยวนี้ดอกค่ะ เพราะว่ามันยัง ยังเช้าเนาะ มาค่ะ กำลังนะพาอันกำลังนะปักดอกไม้เพิ่น กล้องมันถ่ายก็เลยปล่อยเลยเด้อค่ะเด้อปล่อยเลยอันลางเทื่อสิเห็นเอ้ยมืออันกระจุกกระจิกเนาะค่ะเนาะตอนอันใหม่ๆก็ได้เอ้า เพิ่นบ่อยากอันอยู่บ่มื้อนี้คือคือตกไวแท้ซะ อะ อะค่ะม่วนๆเนาะมา เปิดหม้อกาแฟแล้วก็รินเลยจ้ารินกาแฟเลย ถ้วยกาแฟใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ โอ้ยจะแม่นหอมค่ะมา มาฮุบกาแฟนำเอยเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยมีแฮงมีแฮงเด้อจ้า หอมๆมันน่ะค่ะ อ่าชื่นใจเนาะค่ะเนาะ ชื่นใจสำหรับคอกาแฟเด้อค่ะคนดื่มกาแฟตอนเช้าๆเนาะค่ะตื่นขึ้นมาก็ ต้มกาแฟเนาะค่ะเนาะหรือว่าชงกาแฟแล้วก็ มาค่ะมานั่งกันจิบกาแฟลางคนก่อนออกไปทำงานว่างั้นเถอะปะ ลางคนก็บ่ได้ทำงานก็อยู่เรือนเนาะค่ะเนาะเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็ จิบกาแฟนำกันก่อนเนาะค่ะเนาะ เอยกะมื้อนี้เอยอยู่เฮียนค่ะมื้อนี้ แฟนเอยเพิ่นไปเหลือละไปเมื่อกี้นี่ค่ะ ไปอั่นเอาอั่นขี่สกูตเตอร์ไป เพิ่นว่ามื้อนี้มันเป็นอากาศดี เพิ่นรถจั่งบ่ติดเพราะว่าเพื่อกลับมาตอนแลงเพิ่นส่วนมากเพิ่นช่วงที่เพิ่นกลับมามันสิรถติดเนาะค่ะเนาะก็บ่ติดดอกค่ะอ้าวดอกพี่ดอกไม้ร่วงอีกแล้ว พี่ดอกไม้ร่วงอีกแล้ว ถ้าเป็นอันหลานน้อยอยู่เพิ่นก็บอกว่า ปักอันเดียว <laughs> เพิ่นก็ว่า ไม่ปักเยอะเพิ่นก็บอกมื้อนี้เพิ่นไปโรงเรียนค่ะมื้อนี้อืมผมลื่นเนาะค่ะเนาะผมลื่นทาน้ำมันก็บ่ติดดอก ทาน้ำมันใส่ผมอะอยากปักสองอันให้มันดูสดชื่นตามสไตล์เอยเนาะค่ะเนาะเอยก็คำพามากินกาแฟก็ม่วนๆสินะคะเพิ่นว่าบ่อยากอยู่เดี๋ยวนี้อะโอเคถ้าเพิ่นอยู่แล้วก็บ่ไปอันนั้นเพิ่นเยอะเนาะค่ะเนาะกินซ้ำมันกาแฟหมดถ้วยเนาะเอยเนาะค่ะเนาะร่วงอีกแล้วจะร่วงอีกแล้วจะร่วงอีกแล้วคลิปนี้คำคำพูดเลยอันมาเบิ่งเอยแล้วก็คำอยากปักดอกไม้ก็หามาอันเสิร์เนาะค่ะเนาะบ้านเฮามันดอกไม้อันสดหลายเนาะค่ะเนาะดอกไม้สดดอกไม้อันที่ปลูกนำบ้านนำเติมมันเยอะ อันนี้ดอกไม้สดก็หลายกันนะคะทางเฮือนเอยนี่ก็ได้แต่ว่ามันได้เป็นดอกไม้ซื้อ <laughs> เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ก็หน้าร้อนนี่ก็ดอกไม้อันข้างทางก็เยอะค่ะดอกกุหลาบป่าดอกกุหลาบป่านี่ก็เยอะนะคะสีชมพูสีแดงเนาะค่ะเนาะสีขาวสีเหลืองอ่อนๆค่ะดอกไม้หลายนำส่วนมากมันสิเป็นนำทางอันรางรถไฟอะค่ะมันปลูกสองฝั่งก็มีดอกกุหลาบป่าดอกอันพวกดอกลาเวนเดอร์เนาะค่ะเนาะเพิ่นปลูกแล้วก็ดอกคือเบอร์ผักอีตู่เนี่ยค่ะที่มันเป็นดอกสีม่วงๆก็หลายเด้อค่ะดอกกุหลาบนี่สิหลายอยู่ทางเฮือนเอยนำสวนนำปาร์คนี่ก็หลายหลายค่ะทางอันรัฐบาลเพิ่นมาปลูกเนาะค่ะเนาะเพิ่นมีคนดูแลอยู่มันก็เลยดูสวยงามตัดหญ้าตัดกิ่งดอกไม้เอ็ดหั้นเอ็ดนี่ซี้ค่ะอันกอไม้ใหญ่เพิ่นก็มีการตัดก้านเนาะค่ะเนาะกิ่งก้านเพิ่นสุยมันเป็นได้อันได้ระดับเหมือนกันเอาไปมันก็เลยบ่รกค่ะมันก็เลยดูสวยงามเอยว่า มื้อนี้ Tutaphafan นะเอ็ดเด้อค่ะ อันมื้อนี้น่ะได้ไปส่งอันหนังสือพิมพ์เด้อค่ะ เอ้ยก็ได้ เอ้ยกินกาแฟแล้วก็เอ้ยเอ็ดหั้นเอ็ดนี่แล้วก็อันนี้มันเช้าๆอยู่เนาะค่ะเนาะ จักชั่วโมงกว่าๆพุ่นน่ะค่ะ เอ้ยก็น่ะเอาน้องชมพู่ออกไปอันขี่จักหน่อยแล้วก็ไปส่งหนังสือพิมพ์ผู้เฒ่าค่ะ ส่งหนังสือพิมพ์ผู้เฒ่าแล้วก็น่ะอันว่าน่ะเลยเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตจักหน่อย อันซื้อของกระจุกกระจิกมาได้ แต่ก็บ่ได้เยอะหรอกเพราะว่าของเอ้ยยังหลายอยู่เอ้ยไปซื้ออาทิตย์ที่แล้วเอ้ยไปเอ้ยไปจ่ายของมาก็ตู้เย็นเนาะค่ะเนาะมันก็มีผักมีเติมมาก็เราก็ต้องไล่กินให้มันหมดก่อนว่างั้นเถอะปะอันนี้ก็เลยมาอันพามากินกาแฟซะก่อนเนาะค่ะเนาะกินกาแฟแล้วก็คุยกันม่วนๆเนาะค่ะก็มื้อหันมื้อนี้ก็เท่านี้บ่ค่ะงานเอ้ยก็ได้ที่ว่าอันส่งหนังสือพิมพ์ผู้เฒ่าเนาะค่ะเนาะเข้าอันไปจ่ายอันไปเบิ่งนำของนำซุปเปอร์มาร์เก็ตนิดๆหน่อยๆแล้วเอ้ยก็กลับมาบ้านอันนี้อันนี้เว้าให้ฟังก่อนเนาะค่ะนะว่าในเอ็ดแต่แดแล้วก็เฮือนข้างล่างเนี่ยเอ้ยทำแล้วค่ะข้างล่างนี่ก็ไปเป็นอาทิตย์หน้าเนาะค่ะเนาะเพราะมันบ่ได้สกปรกว่างั้นน่ะปะบัดนี้เอ้ยก็ขึ้นไปข้างบนเอ้ยมันก็เป็นพับผ้ารีดผ้าตามสไตล์เอ้ยก็เก็บของค่ะเก็บของเก็บหั้นเก็บนี้แล้วก็หยุดค่ะก็มาเบิ่งอันนั่งเบิ่งอันพี่ YouTube จักสองชั่วโมงเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้มื้อเช้านี่เอ้ยก็เบิ่งไปแล้วเอ้ยเบิ่งแต่ค่ะเบิ่งอันไปเบิ่งเข้าไปเบิ่งหมู่เพิ่นแกงอันแกงเห็ดแกงเห็ดขอนขาวบ่เพิ่นแกงเห็ดค่ะเพิ่นเอ็ดคักเลยค่ะเพิ่นก็แกงเห็ดเสิร์ฟปลาแดก <laughs> เอ้ยใส่ให้ฟังเสิร์ฟปลาแดกค่ะเสิร์ฟอันเป็นตาแซ่บค่ะคือว่ากลิ่นหอมมาฮอดเรือนเลยปะคันอาหารบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะอาหารอันแถวแถวภาคอีสานว่างั้นเถาะแกงเห็ดว้าแซ่บค่ะแกงเห็ดบัดนี้อันเสิร์ฟตอนปลาแดกเพิ่นบอกเพิ่นเอ้ยก็เบิ่งก็คักค่ะเพิ่นก็เพิ่นเอ็ดก็คักๆผู้เพิ่นหมู่เพิ่นที่เพิ่นนั่นเอ้ยเข้าไปทักเพิ่นนั่นแล้วก็บัดผลสุดท้ายก็เลยมาอันบัดมันแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยเอาอันผักใบแมงลักเพิ่นบอกหรือว่าผักอีตู่บ้านเฮา <laughs> อันคักค่ะอันเป็นตากินตากินเอ้ยก็เบิ่งเฮ้อวันเอ้าก็เลยมาต้มกาแฟแล้วก็มานั่งอัดคลิปนี่บ่ค่ะ <laughs> ก็อันอาหารเนาะค่ะเนาะอาหารการกินเนาะค่ะเบิ่งเทื่อเลยก็มีความสุขมันเป็นอาหารท้องถิ่นอาหารท้องถิ่นก็ถึงบ่ได้กินเราก็รู้สึกเนาะค่ะเนาะว่าโอ้กลิ่นหอมๆหอมผักอีตู่ซี้ค่ะอันเสิร์ฟปลาแดกนัวๆเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแม่ค่ะนี่หมดแล้วเด้ กาแฟก็หมดถ้วยแล้วจ้า ก็เลยไปอันไปเบิ่งพันเอ้ยก็เลยโอ้เป็นตาแซ่บเนาะอาหารนี่วะอาหารแต่ละแต่ละภาคเนาะค่ะเนาะอาหารอันถิ่นบ้านเกิดว่างั้นเถอะปะ ก็เบิ่งแล้วก็ม่วนไปอีกแบบค่ะ อ่ะเอ้ยก็บ่มีเอ้ยเอ้ยยังบ่ได้มีคิดเรื่องแต่ละค่ะเอ้ยพามานั่งจิบกาแฟแล้วก่อนเนาะก็พามาปักดอกไม้จิบกาแฟแล้วก็ ว่าว่าน่ะเอ็ดแต่แด่เนาะค่ะเนาะอันถ้าว่าอันคลิปหน้าเอ้ยได้อัดใหม่เอ้ยก็จังอัน แวบๆแวมๆตามประสาเอ้ยนี่บ่ค่ะจังเล่าให้ฟังว่า ว่ามีแต่ละแวบเข้ามานำหัวสมองเอ้ยแด่เนาะค่ะเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อที่เข้ามาทักทายค่ะ มาอันมาทักทายมาสวัสดีกันเนาะค่ะเนาะตอนเช้าๆอันเขาบ่เข้าทักก็เห็นหน้าเอ้ยแวบๆแวมๆนำจอก็เอออันนี้เอ้ย Tutaphafan มื้อนี้เราน่ะเว้าเรื่องตือหรือว่าเรานั่งจึ้งบ่ <laughs> ก็มีเด้อค่ะบางคลิปก็นั่งจึ้งก็มีค่ะ <laughs> บางคลิปคิดแต่บ่ออกเนาะค่ะเนาะนั่งไปนั่งทีแรกว่าน่ะเว้าเรื่องแต่เลยนี่ก็ อันตอนยังบ่รินกาแฟนี่คิดอยู่ค่ะว่าน่ะเว้าเรื่องหั้นเรื่องนี้ให้ฟังบัดรินกาแฟแล้วอันเรื่องก็หายค่ะเห็นแต่ถ้วยกาแฟแล้วมาหูบกาแฟซื่อๆ <laughs> ก็มีค่ะเป็นบางคลิปเนาะค่ะเนาะก็บ่เว้ากันค่ะมันก็แล้วแต่อัน อันวันใหม่เนาะค่ะเนาะวันใหม่ของทุกวันมันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าที่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือทำในสิ่งที่ตัวเองชอบเด้อจ้ะเด้อ อย่าไปว่าเออเดี๋ยวค่อยทำยังไม่พร้อมนี่บ่ทำเด้อค่ะมันสิบ่มีเพื่อพร้อมดอกค่ะเอ้ยเอ้ยมานั่งเบิ่ง รอให้พร้อมนี่มันบ่พร้อมเด้อค่ะเฮาถ้าถ้าว่าเฮาน่ะทำเด้อเฮาก็ลงมือเลยค่ะเพราะว่าวันเวลามันไปไวไวเด้อค่ะไวอีหลีเด้อ ไวมากๆเลยค่ะแล้วนั่งแป๊บเดียวนี่ก็ค่ำแล้วก็มีลางเทื่ออั่นบ่ได้เอ็ดเตอมืดไปเป็นมื้อใหม่แล้วก็เสียดายเนาะค่ะเนาะถ้าเราอยากเริ่มต้นเตอก็ ทำค่ะ สำหรับเอ้ยตุ๊กตาก็ อยากอันอยากมาอัน อยู่กับแฟนเนาะค่ะเนาะอยากมา enjoy อยากพากันไปหั้นไปนี่สองคนอันผัวเมียว่างั้นเถอะปะเอ้ยก็ early ก่อนกำหนดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแฟนเอยกับเอยนี่มันอายุห่างกันสิบสี่ปีเนาะค่ะเนาะอันนี้เอยยังใช้ให้ฟังอันนี้ความคิดของเอยดอกค่ะเพราะว่าลางคนมันก็ว่าเออ เฮายังบ่เอ็ดนั่นน่ะมันก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเอยเลยมานั่งคิดเอยก็เลย early ก่อนกำหนดค่ะเพราะว่าอยากมาอัน enjoy กับแฟนเนาะค่ะพากันไปหั้นไปนี่ไปอันขี่สกูตเตอร์ไปล่องเรือเนาะค่ะเนาะก็บ่แม่นว่าอันจับมือกันคู่มื้อเด้อบ่เด้อค่ะก็ต่างคนต่างอันเอ็ดหั้นเอ็ดหั้นเอ็ดนี้ตามสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วก็ต้องการทำเนาะค่ะเนาะแต่ว่าจุด balance ส่วนใหญ่ก็คืออยากอยากมาอัน enjoy นำกันเนาะค่ะเพราะว่าอายุวัย วัยก็มันก็บ่ได้ห่างกันเยอะดอกแฟนเอื้อยมันก็ยังแข็งแรงอยู่ค่ะเป็นหนุ่มเป็นหนุ่มใหญ่แข็งแรงค่ะก็ สดชื่นอยู่ค่ะตามตามอันวัยและวันเวลาเนาะค่ะเนาะแต่ว่า ความคิดของเอยที่ว่าแฟนเอื้อยเพิ่น early เพิ่นนั้นออกงานแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะมันปลดเกษียณแล้วว่างั้นเถอะปะ แล้วก็เลยเอยก็เลยมาอันออกงานนั้นก็ได้ ปีกว่าแล้วค่ะปีปีกว่าเลยออกมานี่ ก็คิดว่ามันน่ะมีเวลาเยอะเด้อค่ะบ่บ่แม่นเด้อค่ะออกงานนี่ก็ประมาณเอ็ดหั้นเอ็ดนี่เพิ่นเวลาก็น้อยลงกว่าเก่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราก็ คือรู้สึกว่ามีเวลาเยอะแต่ว่ามันบ่มีเวลาเยอะ เพราะว่าวันเวลามันไปไวหรือว่าเราอันเป็นวัยคุณสอแล้วแล้ว เวลามันเร็วขึ้นบ่ก็ก็อาจสิมีส่วนค่ะอันนี้ความคิดของเอื้อยดอกค่ะ อันนี้เอื้อยแฮ่งใช้ให้ฟังคำอยากเอ็ดเตอกาถ้าว่าพอเอ็ดได้เนาะค่ะเนาะหรือว่าเราจุด balance ความสุขของตัวเองเราน่ะอยู่จุดเลอเราก็ เลือกเอาเนาะค่ะเนาะบางคนมันก็ทำงานจนปลดเกษียณมันก็มีความสุข ที่ว่าได้เอ็ดหั้นเอ็ดนี้เนาะค่ะมันก็แล้วแต่เนาะค่ะเนาะ แต่เอื้อยนี่เอื้อยออกอัน early ก่อนกำหนดแล้วเอื้อยก็มาเอ็ดนั้นเอื้อยก็มีความสุขอีกแบบหนึ่งค่ะ ก็เลยอันใช้ให้ฟังอันอันนี้เฮามาเป็นคลิปกินกาแฟเนาะค่ะเนาะก็เลยหาเรื่องมาเว้าว่างั้นน่ะปะอันนี้ ก็ นิดๆหน่อยๆกับชีวิตประจำวันเนาะค่ะเนาะ อะมื้อนี้เอื้อยก็น่าเศร้าค่ะก็เฮอเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีความสุข กับวันใหม่เนาะค่ะเนาะตื่นขึ้นมาก็นั่งจิบกาแฟบ่จิบกาแฟก็น้ำชากาน้ำชาอันโอเลี้ยงอันตะเลอมีหมดเนาะค่ะอันนมถั่วเหลืองต้มอันเตอบ้านเฮามันเยอะแยะเนาะค่ะเนาะอาหารการกินมันหลายว่าไว้บ้านเฮามันเยอะ อันอยู่นี่พัน มันพันบ่เป็นแบบนั้นเด้ค่ะถ้าน่ะไปตลาดนี่มันบ่ได้มีตลาดที่เฮาอันส่วนมากเป็นซุปเปอร์มาร์มาร์กเนาะค่ะเนาะมันพันบ่ได้เป็นคืออันบ้านเฮาที่ว่าอัน อันตอนเช้าๆอันทอดปลาตังกอกตังโกนี่มันบ่มีค่ะพันมีแต่ร้านเป็นร้านเบเกอรี่อันนี้ก็พันก็มีปลาตังโกพันก็บ่มีดอกจ้ะ คำอยากกินก็ต้องทำกินเองว่างั้นเถอะปะแต่เอื้อยก็บ่เคยทำดอก เออแฮ่งไซให้ฟังเนาะค่ะเนาะเพราะว่ามันมันอยู่คนละสังคมอยู่คนละขั้วโลกอันสิ่งแวดล้อมคนละอย่างว่าซินี้ปะ อะ เว้าไปก็เว้าไปเต็กเด้อค่ะเอยนี่เอยก็น่าเศร้าเบิ่งสวัสดีจักรอบแล้วอันนี้แบบม่วนๆเด้อจ้ะเด้ออันทักทายแล้วก็เออ Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนค่ะให้มีความสุขกับวันใหม่นะคะแล้วก็พ้อกันในคลิปหน้าเด้อจ้า